สวัสดีครับมาดู รอบเย็นทักชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะโละ พระ ย่อยออกบ้างนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเพี้ยน2องค์นะครับ เป็น เหรียญปาดตาล57 กับรูปหล่อปี55เนี่ย
หนูกินนะ
เอา500แล้วกัน
กินน้ำอย่างเดียว
พระกิ่งหลวงพ่อพานะครับ ออกจากวัด500เอา แล้วกิ่งพระชัยเนี่ยเอาสัก600แล้วกัน หนุมานอาจารย์นาดีครับหนุมานประกาศสิทธิ์อาจารย์นาดีเนื้อชนวน 1,300 บาท
เหม็นดังอันนี้เนี่ย เหม็นมาก
กล้องไม่ค่อยชัด หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเลี่ยมเงินนะ เอา600แล้วกันนะ
อี
ปิดตาเนื้อเงินหลวงพ่อปิดตามหาลาภเนื้อเงินหลวงพ่อเพี้ยน เอา400แล้วกัน แม่ครัวปี62เนื้ออัลปาก้า500 บาทนะครับ อันนี้ออกที่วัดหลวงพ่อกลวย เหรียญเงินหลวงพ่อโสธร ปี30นะเอา300 บาท ลงยาส้มด้วย เสือหลวงพ่อโฉมเนื้อตะกั่วนะครับ300 บาท ไม่รู้ว่านี้ใช่หนังเสือหรือเปล่านะ เสือตะกั่วหลวงพ่อโฉมอุทัยธานีนะครับ300 บาท
แล้วพูดอยากกินหมด
เรือสีนารายณ์หลวงปู่กาหลงนะครับ400 บาท พร้อมเลี่ยมกันน้ำ
ถ้าพูดกินหมดแล้ว
หลังพระพุทธ
พูดกินหมดแล้วหนู
ปี 65นะครับ600 บาท มีตะเข็บด้วยนะแผ่นทองแดง ยันคู่ปี64นะครับ600 บาทเท่ากันนะ เหรียญ หล่อเจ้าสัวอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อรวย รุ่นโคตรรวยนะครับมหารวย นครปฐมนะเอา400 บาทเนื้อเงินนะครับ
หนูกลัวจิ้งจก
เอ๊ะน่าเป็นอัลปาก้านะสีมัน
ไป
สว่าง ดูก่อน อ๋อเป็นเนื้อ เป็นเนื้อเงิน เอาเป็น ตีเป็นอัลปาก้าแล้วกันนะ400 บาทนะ ปกโพ61นะออกจากวัด500 บาทนะเอาไป600 บาท ปกโพไม้แกะปี61นะครับเอา600 บาท เหรียญหลักเมือง พระประแดงนะครับ500 บาท ปี19หลักเมืองพระประแดง500 บาท เหรียญหลวงปู่แหวน ปี20นะ300 บาท เหรียญนวะ หลังหนุมานอันนี้ไม่รู้ที่นะครับเป็นพญานาค
ไม่หัว
หลังเป็นหนุมานนะเอา 300แล้วกันเนื้อนวะ
หัวทิ่ม ดูดิมันหัวทิ่ม
เหรียญ สมเด็จพุทธจารย์ วัดราชา หลวงพ่อเขียว หลวงพ่อเขียว เหรียญเก้าแล้วหลวงพ่อเขียว เอา500แล้วกันนะเผื่อใครรู้จัก หลวงพ่อลาวัดโพสี ปี12นะครับหลวง ปู่โตวัดกำแพงแล้วก็ เกจิ ยุคนั้นนะครับ หลวง พ่อจวนนะ เป็นพิธีใหญ่นะครับ อันนี้เอา600 บาทก็ได้ฝาบาทก็ได้ทองนะ หลวงพ่อลา ปี12รูปหล่อหลวงปู่หลิว600 บาทนะครับ เหรียญเต้ารีดหลวงปู่โต๊ะนะฮะ500 บาท เหรียญเตารีดหลวงพ่อมุมนะ1,000 บาท จานเต็มนะครับ มุม หยดน้ำหลวงปู่โต๊ะนะอันนี้สวยแชมป์เลยเอา 1,000 บาท
ปลาล้างมือไปล้างมือมั่ง
สิวลีมีย่าม อันนี้เป็นพระทันตัวหลวงพ่อกลวยแล้วพิมพ์ สะพายย่ามนะครับ1,000 บาท เนื้อดิน หลวงพ่อสว่าง วางศิลาฤกษ์โรงเรียนนะครับหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรานะฮะ สภาพพระด้านหน้าสวยด้านหลังก็ใช้มาเยอะนะฮะอันนี้500 บาท ปกนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่กะหลงนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดได้เป็นเนื้อนวะนะฮะ ปกนารายณ์ทรงครุฑหลวงปู่กะหลงเนื้อนวะ เอา600 บาทแล้วกัน แหนบหลวงพ่อมุ้ยนะฮะแหนบหลวงพ่อมุ้ย 1,200 บาท เหรียญสแตม ด้านหลังได้เป็นศาลหลักเมือง เอา500 บาท สแตม อุ้ย เหรียญเงินวัดบ้านแหลม ปี38เอา600 บาท หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธร น่าจะเป็นปีประมาณ 2,500 ต้นๆนะ เอาไป300กัน เหรียญพระพรหม วัดมหิงสา หลวงพ่อพรหมวัดมหิงสา เอา300กัน สมเด็จ สังฆราชสุกไก่เถื่อนเนื้อเงินนะครับ หลังพระพุทธจารย์โตเนื้อเงินเอา400 บาท เหรียญ พระพุทธมิ่งมงคลนะเหรียญเขากงปี11นะ ทองแดงผิวลุ้งนะเอา400 บาท หลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับ
เที่ยวบ้าน
แขนล่ำนะตรงนี้ไม่เต็ม
ไปหา
นี่เอา3,500 บาทนะฮะ
อันจะปืนจะแว่น
แต่ว่าตัวองค์พระยังสวยอยู่นะแต่ว่า มีการเกิดการใช้กันก่อนมา ทางนี้นะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า ตัวองค์พระเนี่ยสวยนะครับ
ไปหา
พอดีไฟอยู่ทางนี้นะ
ยังมี
พระสวยนะครับพระสวยแท้ดูง่ายนะครับ เอา 3,500 บาท หลวงปู่ทองมา ครบรอบ76 ปี เอา500 บาท76 ปี500 บาท เหรียญพระแก้ว ปี15นะครับ ปราจีนบุรีนะครับปู่หลวงปู่โตเสก พระแก้วปี15หลวงปู่โตเสกเอา400 บาท หลวงพ่อบัวนะนิสัยเหนียวสิงห์บุรีนะ เอา500 บาท หลวงปู่แหวนยันดวงนี่300 บาท สมเด็จรุ่น2หลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบชนแดนเนี่ยเอา1,000นะครับ
ไปเจ้าที่ออกไป
ไปไวนะคลิปยาวแล้วนะฮะ เหรียญคูบา เหรียญคูบาอินถานะครับเอา300 บาทปี12เหรียญเงินพระยานสังวรนี่300 บาทนะฮะ ไวๆ ปก หลวงพ่ออุ่นรุ่น1เนี่ย400 บาท ปกอาจารย์นอง79 ปี400 บาท25 ศตวรรษเนื้อตะกั่วไม่มีเข็มนะครับ เอา800 บาท ไม่มีเข็มนะแต่หน้าตายังสวยอยู่นะครับ เอา800 บาท หลวงพ่อพริ้ง เอา300 บาท พระผง แรงครูศิวลี2 องค์นะครับแล้วก็พระเจ้าในวิหารพร้อมกล่อง1 องค์นะเอา500 บาท ชุดนี้นะพระผงแรงครู500 บาท แล้วก็หลวงพ่อวัน ทันตัวทั้ง3 องค์นะครับหลวงพ่อวัน หลวงพ่อวัน วัดคลองคูนนะครับ จังหวัดพิจิตรนะ3 องค์นี้นะเอา500 บาท สนใจก็ทัก
ขาที่ฟันเนอะ
ไลน์นะครับ ไลน์ ID ไลน์ ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ